โอเค
A mouse has been rescued.
ไล่เลยไล่เลยไล่เลย ฮึบสวยนั่นแหละต่อต่อ อันนี้น่าอันนี้น่าบินละอันนี้บินละ แม่งโดนตัดเค้กทุกก้อนเลย เฮ้ย <laughs> สวยสวย นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง <laughs> ไอ้หาจัดเลยตอนนี้
A mouse has been rescued. A mouse has been rescued.
เฮ้ย เอา <laughs> สวยเฉย เอาสวยเฉย
Has been eliminated.
ไอ้อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้โอ้ยเอาวะเอ๊ะโอเคสวยนี่ไงนี่ไง ได้เลยจะให้เดี๋ยวจะให้บินก่อนเดี๋ยวจะให้บินก่อนเดี๋ยวจะให้แองเจิลเจอรี่ได้บินก่อนจะบีทับนะ ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษสำหรับแองเจิลเจอรี่เลย บรึบไปเลย เอ้า <laughs> เออไปไปไป เออให้สิทธิพิเศษได้บินก่อนนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ก่อนยศกรยศกรโอ๊ย สวย ไอ้ไอ้ไอ้หลบได้สวยหลบได้สวยโอเค
Push through.
โอ้ ฮึบ โอ้
Bye, have a great time.
Very good อ่าโอเคทุกคนเล่นไอ้น้ำห้องไอ้น้ำห้องไอ้น้ำห้องไอ้น้ำแมวมันมาหาเฟรมแน่แมวมาหาเฟรมแน่แน่ เอ้ยอายมันเข้าใจคำว่าห้องไอ้น้ำเหรอสองสองเร็วเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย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 ดีนะดีนะเพื่อนไม่เล่นห้องไอ้น้ำว่ะมันจะสไลด์มันต้องสไลด์ก่อน เฮ้ยใครโดนใครโดนใครโดนอย่าละ สวยสวยระเบิดควันเวลสามไว้ระเบิดควันเวลสามไว้สวยดันได้ดันได้ดันได้โอเคโอเค <laughs> ควันเต็มไปหมดเลย <laughs> สวย โอ้โคตรโกงโคตรโกงปิดประตูขวาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราเล่นห้องนอนก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราเล่นห้องนอนก่อน เฮ้ยโอเค
Move out and grab the cheese.
เอ่ อ ห้องนอนแหละห้องนอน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  อาร์ตไปเซตชีตอาร์ตไปเซตชีตเดี๋ยวพี่โซนแมวให้อ่ะห้องนอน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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหสุดยอดอาร์ตกูของจริงของจริง <laughs> แมวมันรู้แมวมันรู้ เอ้ยเฟรมโดนจูบด้วยโอ้สวยละ เฮ้ยเฮ้ยแมวไม่ใส่เหยียบกับดักมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสวย สวย สวย เฮ้ยเฟรมรอดเฟรมรอดเฟรมรอดโอ้เฟรมรอด โอ้ my god อะไรกันนี่อะไรกันนี่สองแฮะ
Bye, have a great time.
ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร Oh no! เฮ้ยช่วยแล้วระเบิดใหญ่เฟรมโอ้มา เกมทุกคนเฟรมน็อก เออเฟรมน็อกโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฟรมโอเคเฟรมโอเคเฟรมโอเค
Has been rescued.
โอเค เอ้าทำไมมันโดนเฟรมวะ เออ ใช่ไหม เฮ้ยไอ้สวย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 เฮ้ยยาหายตัวเฟรมไอ้ยาแปลงร่างเฟรมตกชิบหายแล้วอะไรวะเฟรมไปกด ทำไมวะ
A mouse has been caught.
ปวดเลยครับ ทางด้านเจอรี่ตรงนี้ทำไงเป่าแตรเพิ่มเลือดกันไปก่อนแล้ววิ่งมาจังหวะนี้จะช่วยได้ไหมหนึ่งวินาทีสุดท้ายและ
A mouse has been eliminated.
ไม่ทันครับทางด้านของผู้เล่นหนูโรบินฮูดเจอรี่บินไปหวานก่อนคนแรกแล้วไม่ตุจังหวะนี้โดนทางด้านหนูนมิยกลและก็ทางด้านเจอรี่พร้อมกันทางด้านล่างจริงจับทางด้านหนูนมิยกลมาเราล่างปลอมตามมาซ้ำเจอรี่น็อก เค โอ ไปครับกรีดมาจังหวะนี้ดิงโก้ไม่รอดครับโดนไปหนึ่งฮิตเต็มๆแล้วตามมาตีจังหวะนี้น็อก เค โอ ไปได้เลยครับผมแล้วระเบิดใหญ่ตรงนี้ได้อยู่ครับผมยังไงวางระเบิดโซนกันไปก่อนเอาแล้วนี่ไงล่ะนี่ไงเราเอากับระเบิดสองครั้งโซนแต่ระเบิดใหญ่จากอาคุมาไม่รอดครับผมอาคุมายืนอยู่หน้าระเบิดก็ทำใจรับเคราะห์ไปครับงานตัวคิด มีมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว จังหวะนี้นับว่าค่อนข้างนัวพอสมควรครับผม ตรงนี้ยังไงครับนี่ไงล่ะทางด้านของเมเชียนเมาส์โยนน้ำแข็งสกัดไปทางด้านล่างประวัติแล้วนักบินพี่จังหวะนี้ยังไงออกจากจรวดมาไม่รอดครับโดนไม้จับแมลงจับไปเลยครับแล้วเจอรี่ไปนั่งในจรวดแทน
A mouse has been eliminated.
แบบนี้ บินขึ้นสวรรค์ไปเลยครับผมหนึ่งทีแล้วก็ได้ไหมอืไม่ได้ครับผมนักบินพี่จังหวะนี้พาสิบสามทำงานครับได้เกราะมาก่อนทางด้านเมเชียนเมาส์ยังไงตรงนี้พยายามจุกอยู่ครับทางด้านมิสเตอร์แรบบิทถือแจกันโยนแจกันพาดไปครับเอ้าทางด้านผู้เล่นแมวกระโดดไปรับแจกันซะอย่างนั้นอะไรกันนี่ผู้เล่นหนูดันชิดไปแล้วสามก้อนนะครับผมแต่งานนี้บอกเลยว่าไม่มีใครสามารถขึ้นสวรรค์ได้อีกแล้วสวรรค์เต็มแล้วครับแล้วตรงนี้จับทางด้านของเมจิกเชนเมาส์ได้อย่างสวยงามครับทางด้านนักบิดฟี่ตามมาไล่อยู่ครับผม แล้วจับมานั่งมัดเลยครับทางด้านนักบิดฟี่จังหวะนี้มาใส่เกาะนี่โอ้โห สวยงามครับผมเกราะมาจังหวะเมื่อกี้จาก passive สามทำให้ไม้จับแมลงไม่สามารถจับเขาได้ครับของนักบิดฟี่ช่วยเพื่อนไปได้แล้วกำลังหนีมาทางด้านห้องนอนครับน้ำแข็งโยนพลาดไปก่อนเราไล่มาจังหวะนี้ดิงโก้ว่าไงตีไปไม่โดนวิ่งไล่มาจังหวะนี้ราชา stun ห้องแต่นักบิดฟี่สามารถกด skill พุ่งมาเพื่อหลบการ stun ไปได้แล้วใส่เกราะต่อหน้าแมวแบบโคตรจะหล่อเท่แล้วพยายามจะยังไงเหมือนจะพยายามจะเอาชนะแมวด้วยน้ำแข็งไปกลิ้งไปหนึ่งทีแล้วกลิ้งใส่เอาหนักทางด้านผู้เล่นแมวต้องหนีแล้วครับผมทางด้านของเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเจ้าโอ้โหแจกันดำจากเมจิกเชนเมาส์น็อก
Bye, have a great time.
เค โอ ผู้เล่นแมวไปได้อย่างสวยงามครับผมโยนบูการ์ดพาดไปผู้เล่นแมวตามลงมาไล่จังหวะนี้ไม่ดีแน่นอนครับแล้วตรงนี้ยังไงครับโยนระเบิดพาดไปขโมยน้ำแข็งมาก่อนต้องหลบซ่อมเหมือนกันแล้วจานบินมาสวยงามครับผมงานนี้ถ้าโดนอีกทีได้อยู่ครับก็โดนหลบไปได้ครับนักบินพี่ตรงนี้ใส่กรอบมารอไล่เลยครับผมแยกโอ้โหแล้วจานบินมันลอยมาโดนกลางหัว headshot น็อก เค โอ ไปเลยครับ ตรงนี้พยายามจะดันชีตห้องนอนให้จบครับเกาะของนักกระบี่ทัฟฟี่ตรงนี้ใกล้จะหมดแล้วด้วยเอา red card ตรงนี้สวยงามครับโดนไปเต็มๆครับผม ตรงนี้รอก่อนรอก่อนแล้ววิ่งมาเคลียร์มิสเตอร์แรบบิทนี่ไงตีไม้ตีหนูแล้วก็ตีสับเอ้า เรียบร้อยเลยดิงโก้ โอเคโอเค น่าเสียดายครับน่าเสียดายชกชกไปก่อนหนึ่งทีเป็นการทักทายกันเล็กน้อยครับ ไม่ ต้องรอดูว่าจะแก้เกมอย่างไรครับสำหรับทางด้านผู้เล่นแมวนะตรงนี้ถือว่าเป็นบั๊กที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียว ใจเย็นโอ้โห โอ้โหไม้จับแมลงแบบ เดี๋ยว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 โอ้ยผมดูไม่ทันจริงๆครับผมอยู่ดีๆก็จับได้อย่างอัดกำแพงไปก่อนแล้วตีไปหนึ่งทีน็อก เค โอ ครับจริงๆน็อกโดยไม่ต้องตีด้วยซ้ำครับแล้วเอามามัดเลยครับผมวางกับดักใส่ทางด้านจรวดไปนักบินปี้ขึ้นมาจังหวะนี้ปุ๊บเอาเฮ้ยไอ้โอ้ยอูอะไรอูอะอูอะฮะโอ้ฮะ โอ้อะไรวะ
Bye, have a great time.
น่าเสียดายจริงครับช็อตนี้ไปครับของ Magician Mouse ใช้ได้ครับแล้วตรงนี้มีฟองกดฟองไปก่อนครับแล้วตามขึ้นมาทางด้าน Magician Mouse โยนจากการสวนกลับไปแต่ไม่เป็นไรครับระเบิดใหญ่ตรงนี้เคลียร์ฟองไปได้แล้วทำ damage เพื่อนแมวซะเกือบน็อกเลยครับ งานนี้กำแพงรถโอ้โหแล้วก็โดดมารับซ่อมบินแบบนี้ก็ไปหวันนะสิครับเรียบร้อยครับผม โอได้อย่างไรกันอันนี้น่าสงสัยแฮะทางด้านไพเรเจอรี่เอาเอาโหยโยนจากการติดไปน่าเสียดายจริงแล้วทางด้านผู้เล่นแมวตรงนี้โซนเลยครับผมแมรี่ตัวนี้ต้องเป็นของข้าแล้วน้ำแข็งมันโดนเพื่อนได้ยังไงไม่รู้ครับผมทางด้านของไพเรเจอรี่โดนทางด้านผู้เล่นแมวไล่ตีน็อก เค โอ ไปเลยครับผมดูเหมือนจะเป็นน้ำแข็งของนักสืบเจอรี่ที่หายตัวมานะจังหวะมันโอ้โหน่าเสียดายจริงครับแมรี่ตรงนี้ยังไงครับเฮ้ยโอ้ยน้ำแข็งสวยงามจริงแล้วโดน spike จับต่อแบบนี้ผู้เล่นแมวซวยจริงๆครับ งานนี้ถือว่าน้ำแข็งแม่นเหมือนกันนะเนี่ยก่อนแล้วเอาโดน Pirate Coin ไปก่อนหนึ่งทีมีร้อนมีร้อนแน่งานนี้ร้อนเลยร้อนเลยตรงนี้เรียบร้อยครับผมโอ้ยจานบินทีเดียวน็อก เค โอ ไปเต็มๆครับ Pirate Jerry ติดสถานะเลือดเหล็กแล้วเดินจะเดินพลาดโดนทางด้านกองชกทักทายกันไปเล็กน้อยครับตามลงมาจังหวะนี้จับไม่ได้ครับผมน่าเสียดายมากหนูพี่ใหญ่ของเราจะมาช่วยอย่างไรแล้วซูเปอร์หนูพี่ใหญ่ตรงนี้กระโดดลงมาพร้อมกับน้ำแข็งแต่หลบไปได้ครับ แล้วตรงนี้ยังไงครับปีดเกียร์สามมาก่อนแล้วก็ขึ้นมาจังหวะนี้หนูพี่ใหญ่ซุปเปอร์มัดอย่างยืดไปแล้วก็ช่วยทางด้านของดิงโก้ไปได้อย่างสวยงามครับนับว่าเป็นการเล่นที่เฉียบคมมากในการชกหนึ่งครั้งเท่านั้นขอบคุณพัชรพรครับผม มาครับแล้วโยนกระดูกเปิดทางมาก่อนจังหวะนี้แล้วหาจังหวะกิ้งเอากิ้งเข้าแถบแบบนี้ไม่ดีแต่โดนโอ้โหแล้วได้แจกันแห่งรักของทางด้านนักสืบเจอรี่มาช่วยแล้วนี่ไงล่ะแจกันจากเพื่อนสนิทเธอคิดไม่ซื่อจากอาคุม่ามาช่วยอีกหนึ่งทีแล้วน็อก เค โอ ผู้เล่นแมวไปได้จากน้องไทยครับ ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ